โอ้ย ตัวบักงามพี่น้อง แข็งแกแดอีกแล้วโอ้ มันก็ตายวะ ครับพี่น้อง หานอยู่ได้พี่น้อง อันได้ย้ำมาขึ้นนี่สิใจร้ายก็นี่ได้ อะ ผ่านไปสนพุ่นบัน สนติดทางพุ่น สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเซียนตั้มเขยปราจีนซ่องน้อยๆซ่องนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับ มาปักเบ็ดคือเก่าพี่น้อง เปิดไม้ไหม้มือนี่ หกแห้งแต่ว่าหกแห้ง บัดยามพุ่นละมันสิลำบาก ห่วยคือเก่าพี่น้อง ห่วยฟัง มึงมันเนี่ยมันสั้นมันหก ปุ่นฟังปุ่น เป็ดยี่สิบหลังครับล่องมึง มาคำครับมือนี่ เดี๋ยวก่อนที่ทำการแสดง ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ อืม ให้เพิ่นก่อน ให้เพิ่น ขอเบิกทางเพิ่นก่อนครับ อืม เบิกทางเจ้าที่ก่อนเออลูกหลานมาหาปากเบ็ดหาอยู่หากินเขาให้มันหมานเด้อ มาผมก็ขอจักเป็กนะพี่น้อง ก่อนที่ทำงานทำการ เอาจวดพี่น้องจวด ไอ้ที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อครับ ของมักครับ เบกเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนสิลุยปะ ไม่เด็ดก้อนจัง โอ้ย ดิดงูพี่น้อง ตักไปไปเดี๋ยวก็เจ้า แต่เมืองจักหลังกับพ่อละพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ทำมาลนบัดยามครับ มวนตอนพุ่นละ เนื้อแมงซ่อนนึกเอาพี่น้อง ไปจับมาเมื่อคืน เอาเหล้าไปแลกเพิ่นขวดหนึ่ง นี่ บ่เคยมาเด้อพี่น้องมัน ไปบ่ไกลกันเด้อพี่น้องเลย บ่มีหม่องย่างครับ ไป เดี๋ยวผมไปใส่มันแล้วครับ เหมือนแรงมาลุ้นกัน สวัสดีตอนเช้าครับ ขึ้นบ่ได้พามายามพี่น้องเอ้ยลูกบ่สบายครับพาลูกไปหาหมอ กลับมาก็เด็กก็เลยบ่ได้ออกมายามจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ลูกเป็นไข้ไข้ขึ้นครับอากาศ เปลี่ยนดุจักหนาวจักร้อน บ่เป็นหยังแห้งหรอกครับ ไปเก็บเบ็ดกันเลย ได้บ่ได้ก็ขอลงคลิปด้วยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มายามเมื่อคืนนี่ ไป นี่ขาวกับ งอแงอีกแล้วรถก็ได้ สตาร์ทบ่ติดพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มายามเด้อเมื่อคืน ฮะ ครั้งแรกโดนพี่น้อง มันก็หงายท้องวะ โอ้ย หันมายามเมื่อคืนมัน ได้เป็นๆนะครับ โอ้ย บ่หนาเลย ตัวบักงามเลยครับ ตัวบักงามเลยพี่น้อง ทั้งที่ใส่เห็นมังจ่อยมั้ง เออตัวบักอ้วนครับทอดได้อยู่ครับ เสือกจังบัด ก็ตายวะ เออก็บ่มีพันเลย อ้าวแต้มแรกมันหมานเด้อทั้งแรกแหกหมาน เสือกจองบัด เออ ต้องไปยักไม้เด้อพี่น้อง ฝากไปนี่ก่อน ไป จุ่มกันตัวครับ คันได้มายามเมื่อคืนนี่ได้เป็นๆเลยเด้อพี่น้อง เนาะ น้ำก็บ่ได้อาบคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เหงื่อร้อนเบิด ย่างลำบาก ไปไปเดี๋ยวไปหล่นหลังมันถือกรถพี่น้องบ้าน ผมแนมมือสองหลังฟังนี่บ่ถือกแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเทิงพุ่น หมุนขึ้นไปอีกได้บ้าน โอ้ยหลังนั่นตีอยู่พี่น้อง หุ่น สายขึ้นมาเลยครับ หลังนี่สี่มุมเลยพี่น้อง สี่มุม มุมนี่คือส่งมีป่า เออ โดนแล้วพี่น้อง เสียดายเดี๋ยวเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ ไปอีกเหรอ โอ้ย ตัวบักงามพี่น้อง แข็งแกแดอีกเหรอโอ้ มันก็ตายวะ แล้วพี่น้อง อุ่นไม้ มันนี่ก็บ่เอาพี่น้อง อุ่นขึ้นไปเทิงบนบานไปอย่าไปปลดปลากันอยู่เทิงหมดครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้ยตายเบิดพี่โตเอาหลด หรือว่าหมานได้เนาะพี่น้องเนาะ อันไหนมายามจะขึ้นนี่รอดเบิดได้น่ะ โอ้ย เสียดายเว้ย ยังดอกขี้ข้านขั้วเรียน ไปไปปลดปลากันปะ หานอยู่ได้พี่น้อง อันได้ยามมือขึ้นนี่ให้สิใจร้ายก็นี่ได้ ไป ผ่านไปสนพุ่นบัน ต้นติดทางพุ่น เคยพาไปหรอต้นนั้น มันหกพี่น้องผมเลยเดี๋ยวไปใส่หลายหมอง อะ อีกสิบก็หลังเท่านั้นมั้งบ่พอดอกมั้ง ไป ขี่รถไปอีกได้บ้าน ขี่รถไปอีกพี่น้องไปไปถากันที่พุ่นครับ แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ อันเดมายามเมื่อคืนนี่ ได้ละสองตัวเป็นเป็นนะ บ้านมาเที่ยวนี่ก็สิได้อีกได้เนาะ เป็นหยัง อย่าพามาแก่มือใหม่ครับ อ่าหมดแล้ว ตรงนี้เคยดอกดิ อืม หมดแล้วพี่น้อง พังนี้ละ ถุงปลาก็บ่ไปหรอก เดี๋ยวบ่ลายหลังครับ โอ้ นี่เด้เคยพามาอยู่มา ได้ปลาเสื่อมบ่ บ่เอา ทั้งนี่เบ็ดผู้ใดผู้นี่ ทั้งนั้นก็บ่เอาพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมกลับมาเก็บ พาพี่น้องไล่มันก่อน มันก็บ่เอา นี่ก็เหงื่อร้อนบัด เหงื่อร้อนพี่น้อง เอาบ่เอา ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวผมสิไล่เก็บเบ็ดเด้อบาน ไปสรุปผลงานกันครับ ทางนี้ยังอยู่เลย สรุปผลงานนั้นครับ สองแต้ม งามบ่เท่หรอกเนาะ ตายเบิดแล้วครับ น่าเสียดายเนาะ บ่ได้ออกมาแต่ขึ้น ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจในเด้อพี่น้องเลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปแก้มือใหม่ครับ หาโอกาสดีๆก่อน ให้ลูกมันหายดีๆก่อนครับ โอ้ยเมื่อยหลาย